อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่
เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับพอดีที่ออฟฟิศก็มีพนักงานเข้ามาใหม่ ผมก็เลยอยู่เทรนงานเขาทั้งวันเลยครับแม่ แล้วแม่ล่ะครับ
ก็ตามประสาคนแก่นะลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปอาบน้ำได้ครับ
แล้วอย่าลืมลงมากินข้าวนะลูกวันนี้แม่ทำกับข้าวไว้ให้แทนตั้งหลายอย่างแน่
เออ คือผมขอขึ้นนอนได้เลยได้ไหมครับพอดีผมเหนื่อยมากเลยครับ
งั้นก็ตามใจลูกเถอะจ้ะ
แม่ครับ
หืม
พรุ่งนี้ที่ผมจะพาแม่ไปทำบุญน่ะ
จ้ะแล้วว่าไงล่ะจ๊ะ
คือผมมีนัดกับลูกค้าครับคงจะพาแม่ไปทำบุญไม่ได้แล้วอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ไปคนเดียวก็ได้
เออแล้วนี่แทนฝากแม่ทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็อีกซองหนึ่งแม่เก็บไว้ใช้นะ
แล้วแทนมีพอใช้เหรอลูก
นี้ครับแม่ แม่ไม่ต้องห่วงแทนหรอก อืม แล้วคืนนี้แม่ก็ไม่ต้องรอแทนนะแทนคงกลับดึกอ่ะ แทนไปทำงานก่อนนะแม่
จ้า อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ แม่เป็นอะไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าก็แค่ไอนิดหน่อยกินน้ำอุ่นเดี๋ยวก็หาย
แทนพาแม่ไปหาหมอดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้าลำพังลูกทำงานมาก็เหนื่อยมากแล้ว เอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่านะจ๊ะแม่ไม่เป็นไรหรอก
แม่ แม่เป็นแม่แทนนะ แทนเป็นลูก แทนก็ต้องดูแลแม่สิ ครับ คือว่าผมอยากจะสั่งสินค้าครับ ครับ ครับ แล้วไม่ทราบว่าจะได้สินค้าตอนไหนอะครับ อ๋อ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ครับ ครับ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 ผมครับครับ กลับมาแล้วครับแม่ วันนี้มีอะไรกินนะครับแม่ อ๋อ งั้นเดี๋ยวแทนขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราลงมากินข้าวด้วยกัน ช่วงนี้แทนงานยุ่งมากเลยนะครับแม่ แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวแทนจะรีบทำงานให้เสร็จ แล้วก็จะมากินข้าวกับแม่ อร่อยไหมครับแม่ เออแม่พรุ่งนี้แทนว่างพอดีเลย เราไปทำบุญกันไหมแม่ แทนเห็นแม่บ่นว่าอยากทำบุญตั้งนานแล้วพอดีแทนก็ไม่ว่างสักทีเลย เราไปทำบุญด้วยกันเนาะพรุ่งนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกัน แทนไปก่อนนะครับแม่ กลับมาแล้วครับแม่ แม่เป็นไรไปอะครับ ไม่เป็นไรได้ไงแม่ แม่ไอออกขนาดเนี้ย เดี๋ยวแทนพาแม่ไปหาหมอดีกว่านะ แม่ครับ แม่เป็นแม่แทนนะ แทนเป็นลูก แทนก็ต้องดูแลแม่สิครับ
นี่คุณโชคดีมากเลยนะ ที่พาท่านมาหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆ หากมาช้ากว่านี้ หมอเกรงว่า อาจจะรักษาคนไข้หายไม่ได้ แต่ช่วงสองเดือนนี้ก็ให้พาท่านมาหาหมอบ่อยๆแล้วกัน
เป็นเด็กนี่ดีจังเลยนะครับแม่ วันๆไม่ต้องคิดอะไร เล่นให้จบๆไปวันๆ ไม่พอใจอะไรก็ ร้องไห้ มีแม่คอยปลอบใจ แล้วแม่ก็ไม่เคยบ่น ตอนเด็กๆแทนคงซนมากใช่ไหมแม่ แทนยังจำได้นะ ตอนที่แทนซนมากๆแม่ยังเคยขู่แทน ว่าจะตีแทน ว่าจะเอาแทนไปทิ้ง แต่แม่ก็ไม่เคยทำ แม่ไม่เคยตีแทนเลยสักที ทั้งเรื่องที่แทนดื้อขนาดนั้น แม่น่าจะตีแทนบ้างนะ แม่น่าจะโกรธแทนบ้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับหนังสั้นเรื่องแม่เรื่องนี้ คิดว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ และในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ เรายังคงมีหนังสั้นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่สองมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สมันตา จักวาเลสุอัตรากัจฉันตุเดวตา